สวัสดีครับผมเซลเบนจาก rdd Car Center นะครับ บริษัทของเราเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทอาคเนย์แคปปิตอลนะครับเป็นรถเช่าหมดสัญญาจากหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของเอกชนหรือหน่วยงานราชการนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเบนพาคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ มาอยู่กับเจ้า Toyota Hilux Revo Double Cab 2.4 J Plus นะครับตัวนี้เป็นรถปี 2017 นะครับขอคุณลูกค้านะครับที่ไม่ซีเรียสเรื่องสีนะครับแต่เน้นรถสภาพดีเป็นหลักละกันนะครับตัวนี้นะครับ เลขไมล์นะครับจะอยู่ที่ 170,000 กว่ากิโลนะครับราคาจำหน่ายเบนบอกได้เลยนะครับว่าสุดเร้าใจนะครับอยู่เพียง 259,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถนะครับเหลือคันนี้คันสุดท้ายนะครับคันนี้คันสุดท้ายนะจาก 10 เกือบ 20 คันเลยนะครับคันนี้คันสุดท้ายนะครับเป็นรถหลุดจองจากลูกค้านะครับเนื่องจากจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับ ราคาที่เบนแจ้งนะครับ 259,000 บาทนะครับคุณลูกค้าซื้อสดนะครับที่เบนซ์ไม่มีบวก VAT เพิ่มเติมนะครับคุณลูกค้าจ่ายค่าจัดโอนเพียง 2,700 บาทเท่านั้นนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะไม่มี VAT ไม่มีอะไรนะสำหรับลูกค้าซื้อสดส่วนลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะครับที่เบนซ์สามารถจัดได้ปกตินะครับเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 งวดเลย นะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับก็ ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์โทร 0943534242 นะครับเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ นะครับตัวนี้เบนซ์ต้องบอกเลยนะเป็นรถที่ค่อนข้างยอดนิยมเลยนะ เนื่องจากว่า ตัวนี้ปกติข้างนอกเขาจะขายกันอยู่ประมาณ 300,000 กว่าบาท 300,000 กลางๆ 300,000 ปลายๆอะไรโดยประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้ที่เรานะครับก็จำหน่ายเพียงแค่ 259,000 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ด้วยสีด้วยเนาะด้วยที่เป็นสีส้มนะครับก็เลย ขอลูกค้านะครับที่ไม่ติดเรื่องสีนิดนึงนะครับเพราะว่ารถนะครับเขาเป็นรถที่หมดสัญญาเช่ามาจากโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับเขาก็เลยต้องใช้เป็นสีส้มนะแต่โดยปกติคันนี้นะครับเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบ นะครับแล้วก็สีส้มนะครับเป็นสีเดิมโรงงาน เป็นสีโรงงานหมายถึงอะไรนะครับ หมายถึงว่าสีส้มนี้นะครับเป็นสีที่พ่นมาจากโรงงานนั่นเองนะครับ ก็คือ เบสเดิมของเขานะครับจะเป็นสีขาวนะคุณลูกค้าลองดูนะครับภายในจริงๆเขาจะเป็นสีขาวนะ เนี่ยเบสเดิมๆของเขาจะเป็นสีขาวนะแต่ทีเนี้ย ทาง NT นะครับเขาต้องการให้รถเป็นสีส้มเขาก็เลยสั่งโรงงานให้พ่นเป็นสีส้มนะ ก็เขาก็จะพ่นแค่ภายนอกนะครับ น็อต รถคันนี้นะครับเดิมๆนะครับไม่มีขยับนะจะมีขยับแค่เฉพาะ ฝากระโปรงหน้าเท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าเขาไม่ถอดฝากระโปรงหน้านะเขาทำสีไม่ได้นะ อันนี้เป็นรอยโรงงานถอดนะครับ รอยโรงงานถอดนะไม่ใช่เกิดอุบัติเหตุแล้วเป็นช่างข้างนอกเขาถอดนะไม่ใช่นะครับเป็น จากโรงงานนะครับผม นี่ประมาณนี้นะนี่น็อตข้างในเดิมๆนะครับสวยๆนะครับไม่มีแกะนะครับ นี่เบนพาดูความสมบูรณ์ของ คันนี้นะเดี๋ยวพาดูความสมบูรณ์ของโครงสร้างแล้วก็เดี๋ยวพาไปชมด้านในอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ นะครับมอก.นะครับก็แปะเรียบนะครับสวยงามเลยนะครับแผ่นเพจนะครับสวยงามนะไม่มีการแกะ ไม่มีบุบไม่มีสนิมนะครับสวยงามนะครับแก้ม นะครับแก้ม เดิมๆนะครับสวยๆนะครับไม่มีการแกะนะ รถสวยจริงนะครับรถสวยจริงคันนี้สวยจริงๆนะครับ สวยบอกสวยนะครับไม่สวยบอกไม่สวยนะ นะครับปั๊ม L นะครับนี่สวยงามเลย บนคานนะครับสวยงามนะนี่ไม่มีการพ่นสีทับนะ นี่คานสวยๆนะครับคันนี้เขาปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่คุณลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะ ก็เลยนำมาส่งต่อให้กับคุณผู้ชมนะครับเผื่อมีใครท่านไหนสนใจนะครับ อยากได้รถประมาณนี้ไว้ใช้งานในสวนนะครับไว้ให้ลูกน้องใช้งาน เป็นรถ service ลูกค้า นะครับหรืออะไรต่างๆนานาที่ไม่ซีเรียสเรื่องสีนะครับก็ หรือใครที่อยากได้รถผ่อนถูกๆนะครับแบบเอาไว้ใช้งานเฉยๆนะครับ ไม่ได้ติดเรื่องสีนะครับเบนแนะนำเลยนะเพราะคุณลูกค้าประหยัดไปกลับไปจากข้างนอกนะร่วมแสนบาทเลยแล้วก็รถสภาพดีนะครับ มากๆนะรถทุกคันเราเข้าศูนย์เช็คแล้วตามรอบมีประวัติศูนย์ให้นะครับมาดูที่เครื่องยนต์นะครับน็อตเครื่องยนต์สวยงามนะครับคุณลูกค้าไม่มีสนิมนะนี่ไม่มีสนิมนะครับตัวซีลต่างๆนะครับ เขาเรียกว่ารอยต่อต่างๆนะไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะครับสวยงามนะครับแล้วก็ นี่ห้องเครื่องสวยเลยไม่มีสนิมนะไม่ใช่รถน้ำเค็มแน่นอนนะครับไม่มี นะประมาณนี้นะครับ โอ้น็อตฝั่งนี้นะสวยงามจริงๆนะนี่ สวยจริงไม่จกตานะครับผม ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับถ้าใครอยากดูรถตัวจริงนะครับโกดังบางนาของเรานะครับตั้งอยู่ตรง ไบเทคบางนานะครับ คุณลูกค้าที่เดินทางนะครับมาด้วยรถไฟฟ้า BTS นะครับสามารถมาลงได้ที่สถานีบางนา นะครับผมเดินต่อมาอีกนิดนึงก็ถึงเลยนะครับใครที่ขับรถยนต์มานะครับก็ ของเราอยู่ใกล้ๆกับแยกสัมภวุฒินะ ก็คืออยู่ติดไบเทคนะครับ ฝั่งบางนาตราดนะครับผม โอเคนี่ผิวพรรณของเขาสวยงามมากๆนะครับ สวยงามมากๆนะด้านหลังนะครับมีการติดตั้งหลังคาแคลรี่บอยทรงสูงนะครับทรงสูงก็เหมาะกับเป็นรถ service นะครับเดิมแรกเริ่มเดิมทีรถคันนี้เป็นรถที่ service นะครับเกี่ยวกับสายเคเบิลนะครับเขาก็จะมีในส่วนของ ตัว แคลิบอยที่ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วเขาก็จะมีตัวราวเหล็กนะครับ ที่เอาไว้พาดบันไดได้นะครับ ก็จะเหมาะกับงานประเภทนี้นะครับ สวยงามเลยนะครับ รถคันนี้นะก่อนส่งมอบนะครับ เดี๋ยวเบนซ์ทำการล้างสปาให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็รับรถได้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูโครงสร้างด้านข้างกัน นะครับคุณลูกค้าดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจเดี๋ยวเบนซ์พาชมทุกแง่มุมของคันนี้เลยนะครับผม นี่นะครับน็อต แก้มขวานะครับ สวยๆนะ น็อตประตูนะครับน็อตประตูนะนี่ น็อตประตูสวยๆนะครับ ปิ๊งๆนะครับ สวยๆปิ๊งๆเลยนะครับนี่ ดีมากๆนะครับคันนี้นะ ขอลูกค้าไม่ซีเรียสเรื่องสีนะครับ เน้นเป็นรถใช้งาน นะครับ นี่นะครับ หัวน็อตเดิมๆนะ ไม่มีการแกะ นะครับ ผิวพรรณดีนะครับลูกค้ารู้ได้นะครับ ผิวพรรณดีนะครับ ใครท่านไหนอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมนะครับ ทักสอบถามเบนซ์มาได้เลยนะครับ กันชนหลังสวยงามนะครับ ปิ๊งๆนะครับ ในส่วนของตัว ฝาหลังนะครับ พื้นฐานสีเขาจะเป็นสีดำนะครับ แต่ที่คุณลูกค้าเห็นเป็นเหลืองๆนะครับ อันนี้เขาจะเป็นสติกเกอร์สะท้อนแสงนะ แต่มันเริ่มลอกแล้วแหละนะครับ พื้นฐานเดิมจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ พื้นฐานเดิมเป็นสีดำนะครับ อันนี้คือสติกเกอร์สะท้อนแสงนะครับ คุณลูกค้า ถ้าท่านไหนนะครับ อยากเอากลับไปอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าท่านไหน นะครับ อยากให้เบนซ์ลอกสติกเกอร์ให้ก็ลอกให้ได้นะครับ เดี๋ยวทำการลอกให้ก่อนส่งมอบนะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ ด้านท้ายนะครับ ก็ค่อนข้างกว้างนะ บรรจุของได้เยอะเลยนะครับ ส่วนมากลูกค้าเบนซ์ที่เคยซื้อไปนะครับ เขาจะใช้เป็นรถแบบ ไว้วิ่งในสวนด้วย ไว้ใช้งานส่วนตัวด้วยนะครับ ไว้ขนต้นไม้อะไรอย่างนี้ด้วย นะครับ บางท่านก็เอาไปเป็นรถที่ใช้ในไซต์งานนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ หรือใช้ส่วนตัวก็มีนะครับ ก็มีหลากหลายคนเลยนะครับ ด้านในก็จะแบบนี้เลยนะครับ ตัว บุนะครับ ตัวบุด้านในนะครับ ก็สวยงามนะครับ คุณลูกค้าสวยงามนะนี่ ถือว่าน่าใช้งานมากๆนะครับ กระบะนะครับ มีการติดตั้งแม็กไลเนอร์ของ Toyota แท้มาให้เรียบร้อยนะครับ คุณภาพดีมากๆนะครับแม็กไลเนอร์แท้ Toyota นะครับ สวยงามเลยนะครับ ติดเองก็ 5,000 แล้วนะครับ มาดูส่วนของโครงสร้างด้านท้ายกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเบนพาชมตัว เม็ดอาร์คนะนี่เม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คกลมๆสวยๆนะครับคุณลูกค้านี่กลมๆสวยๆนะ เนี่ยดีงามมากๆนะครับดีงามมากๆนะ นี่เม็ดอาร์คสวยๆนะคุณลูกค้า นะไม่มีอุบัติเหตุทางด้านท้ายมาแน่นอนนะครับด้านหน้าเราดูกันไปแล้วไม่มีนะ นี่ด้านท้ายนะสวยๆ นะครับอันนี้คือเม็ดอาร์คนะนี่ ถ้าคุณลูกค้า ดู จากในคลิปอาจจะไม่มองไม่ค่อยเห็นนิดนึงนะครับเพราะว่า มันจะจางๆนะเพราะว่าเขาพ่นสีส้มทับไปทั้งคันนะครับ มันก็จะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะครับแต่ว่ารถมันยังเดิมอยู่นะครับ คือมันพ่นสีขาวไปแล้วรอบหนึ่งเนาะแล้วก็พ่นสีส้มอีกรอบหนึ่งกลายเป็นพ่น2รอบ นะครับมันก็เลยจะหนาขึ้นมานิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับด้านท้ายนะครับต่อมานะครับดูช่วงล่างกันบ้าง เดิมนะครับไม่มีชนนะเบนเช็คให้เรียบร้อยแล้วการันตีนะครับ ด้านช่วงล่างนะครับช่วงล่างดำๆสวยๆนะช่วงล่างเดิมๆ AA นะนี่ ช่วงล่างสวยๆเลยนะครับไม่มีสนิมนะครับคุณลูกค้า นี่ ไปกันต่อนะครับไปกันต่อนะ นี่ช่วงล่างดำๆนะครับคุณลูกค้าช่วงล่างดำๆนะไม่มีสนิมไม่ใช่รถน้ำเค็มแน่นอน 100% ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ นะครับเดี๋ยวทำการล้างสปาให้อีกทีหนึ่งนะ ส่วนตัวยางนะครับ ยางตัวนี้นะครับเป็นปี 2021 สัปดาห์ที่ 17 นะ ดอกยางนะเบนบอกได้เลยว่าค่อนข้างลึกอยู่นะครับค่อนข้างลึกอยู่นะคุณลูกค้าสามารถใช้ไปได้อีกสักปี 2 ปีนะครับ ยังใช้ได้เยอะอยู่นะครับดอกยางหนาๆเลย นะครับในส่วนของล้อนะครับเขาจะเป็นล้อกระทะนะครับคุณลูกค้า ล้อกระทะแบบนี้นะนี่ นะครับ ล้อนี้นะครับเดี๋ยวเบนทำการซื้อที่ครอบล้อมาครอบให้กับคุณลูกค้าอีกทีหนึ่งนะ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดู ประตูด้านหลังกันบ้างนะครับเบาะหลังฝั่งนี้นะ เบาะหลังฝั่งนี้นะสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังนี่ใช้งานค่อนข้างน้อยนะครับคุณลูกค้านี่ ผู้ใช้รายเดิมนะครับ NT นะครับไม่ค่อยได้ใช้ด้านหลังเลยนะครับ สวยงามนะไม่มีรอยแตก นะครับเบาะเดิมโรงงานนะครับ ของโตโยต้าแท้นะครับ ใช้ดีทนทานนะครับ นี่เบาะสวยนะด้านหลัง นะครับ คุณลูกค้าท่านไหนนะครับที่ไม่ค่อยได้นั่งด้านหน้านะครับสามารถที่จะพับเบาะขึ้นได้ด้วยนะครับผมนี่ พับเบาะขึ้นได้ด้วยเพิ่มพื้นที่สัมภาระในการวางของได้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ด้านล่างจะมีเป็นพวก แม่แรงอะไรต่างๆให้นะน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ที่พักแขนนะครับมีมาให้เหมือนกัน ที่พักแขนมีมาให้นะยังใหม่ๆอยู่เลย นะครับ NT ไม่ค่อยได้นั่งด้านหลังเท่าไหร่นะครับ ก็อากาศเริ่มร้อนนะครับวันนี้นะ จากเมื่อเช้านะครึ้มๆนะครับตอนนี้แดดออกเปรี้ยงเลยนะครับไม่ทราบที่คุณลูกค้าอยู่เป็นยังไงบ้างครับฝนตกบ้างไหมครับ แดดร้อนไหมครับ ถ้าร้อนอย่างนี้น่าจะเย็นๆน่าจะตกหนักนะครับเนี่ย โอเคมาชมน็อตกันต่อนะครับนี่น็อตส้มนะครับสวยๆนะหัวไม่มีถลอกนะครับถ้าไม่เดิมนะครับจะต้องมีรอยแกะนะครับผม ถ้าไม่เดิมจะต้องมีรอยแกะนะครับถ้ามีชนหรืออุบัติเหตุจะต้องมีรอยแกะเพื่อซ่อมนะครับ ล่มปิวนะครับโอเคนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับแก้ม ซ้ายนะครับสวยงามนะ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ในส่วนของเบาะ ฝั่ง ด้านข้างคนขับนะครับก็สวยงามนะ เบาะยังตึงๆนะครับเบาะยังตึงๆอยู่นะครับ เบาะยังตึงๆอยู่เบาะเดิมโรงงานเช่นเคยนะครับผม นะตัวเบาะไม่มีล้มนะครับไม่มีล้ม นี่นะครับสวยงามเลยนะครับ ข้างนอกยังเล่นกันอยู่300,000 300,000กลางๆอ่ะนะครับ300,000กลางๆ300,000ปลายๆยังมีให้เห็นนะ อันนี้ที่เบนซ์ นะครับ 259,000 จบเลยนะไม่มีบวก VAT ด้วยนะครับนามบริษัทคุณลูกค้าสามารถ นำไปถอด VAT ได้ด้วยนะครับเพราะว่า259ที่เบนซ์แจ้งนะครับเป็นราคารวม VAT นะ คุณลูกค้าที่เป็นนามบริษัทสามารถเอาไปถอด VAT เป็นค่าใช้จ่ายได้นะครับ นี่คอนโซลสวยนะครับมีที่พักแขนที่กว้างนะครับเวลาเดินทางไกลนะครับสบายเลยนะครับ เดี๋ยวเบนซ์พาไปชมในส่วนของ ด้านคนขับกันบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวพาดูภายในนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ นี่ นะครับเบาะ ด้านคนขับนะครับก็จะมีการใช้งานมากที่สุดนะครับ ใช้งานมากที่สุดนะแต่โดย รวมนะเบนซ์ยังถือว่าค่อนข้างดีอยู่นะครับสำหรับเลขไมล์ 170,000นะครับนี่ก็จะมีแบบ รอยการใช้งานบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับก็ แต่ดีอยู่นะครับที่ได้เป็นเบาะแท้โรงงานนะครับแล้วก็ยังไม่มีรอยขาดที่ต้องซ่อมนะ นะครับ เบาะผ้าก็ดีนะครับเป็นเบาะที่เย็นแล้วก็นั่งสบายนะครับจอดตากแดดไม่ร้อนก้นนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กัน เลขไมล์นะครับตัวนี้อยู่ที่ 172,215 กิโลเมตรนะครับ เลขไมล์แท้นะครับไม่มีกอไมล์รถไม่มีอุบัติเหตุหนัก น้ำท่วมไฟไหม้แน่นอนนะครับก็เท่าที่เบนซ์พาชมเนาะคุณลูกค้าก็จะได้เห็นแล้วแหละ นะครับน็อตไม่มีแกะเลยสักตัวนะครับมีแค่แกะทำสีฝา หน้ามาแค่นั้นนะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะรถไม่ได้เกิดอุบัติเหตุมา มาดูตัวพวงมาลัยนะครับตัวนี้พวงมาลัยหนังเดิม แท้โรงงานนะครับ นุ่มมากนะครับหนึบมือมากนะครับ ไม่มีรอยถลอกรอยขาดอะไรนะ ตัวพวงมาลัยสมบูรณ์ เงางามนะครับ ในส่วนของพวก กระจกปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็นแบบไฟฟ้านะครับออโต้ฝั่งคนขับนะเซ็นทรัลล็อกไฟฟ้านะครับปุ่มปรับกระจกไฟฟ้านะครับมีมาให้พับกระจกนะครับ ถือว่าน่าใช้งานนะราคานี้นะ ส่วนตัวนะถ้าเบนซ์ซื้อใช้เองนะเบนถือว่าซื้อได้นะราคานี้ นะครับเพราะว่ารถเราเขาเรียกว่า เอาไว้ใช้งานเฉยๆนะครับไม่ได้ อะไรมากนะเอาไว้ขับขี่ไปทำงานอะไรเงี้ยเบนถือว่าได้เลยใช้ได้นะ น่าใช้อยู่นะครับ คอนโซลต่างๆนะครับเขาจะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับก็ดูแลง่ายทำความสะอาดง่ายนะครับ ก็เหมาะกับการใช้งานเองหรือว่าจะให้ลูกน้องใช้ในบริษัทก็ได้นี่แอร์เย็นนะกล้องเป็นเริ่มเป็นฝ้าเลยเมื่อกี้นะครับ แอร์เย็นมากนะผู้ลูกค้าฉ่ำมากนะเย็นเร็วนะครับแรงด้วยและไม่ต้องกลัวว่า ด้านหลังจะไม่ได้ความเย็นนะรับรองว่าเย็นทั่วถึง นะครับ ต่อมานะครับหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอมาตรฐานของ Toyota นะนี่ นะครับก็จะมี FM AM นะครับ Bluetooth USB AUX นะครับคุณลูกค้า ตัวนี้นะครับเขาจะหุ้มด้วยพลาสติกนะเนี่ยตัวหน้าจอเขาจะหุ้มด้วยพลาสติกนะครับแต่พลาสติกมันก็จะแบบว่า มันเริ่มลอกๆนิดนึงนะครับคุณลูกค้ามีนิดนึงนะ เดี๋ยวลดแอร์นิดนึงนะครับโทรศัพท์เป็นฝ้าละ ปิดแอร์ก่อนนะครับ โอเคโทรศัพท์เป็นฝ้าแล้วมันเย็นนะครับคุณลูกค้าแล้วก็ เดี๋ยวขอรอแป๊บนึงนะโทรศัพท์เป็นฝ้า ต่อมานะครับก็แอร์นะครับก็เป็นแอร์ manual นะแอร์ manual ปกตินะครับคุณลูกค้า นะช่อง 12 โวลต์ก็มีมาให้ 2 ช่องนะครับเป็นมาตรฐานของ Toyota เขาอยู่แล้ว นะครับในส่วนของตัวเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์ 5 speed นะครับเกียร์เดินหน้า 5 speed นะครับ มาพร้อมกับ Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะครับใช้ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันแล้วก็การเร่งแซงนะครับที่วางแก้ว 1 ช่องนะครับแล้วก็มีที่วางแก้วตรงแผงประตูนะครับซ้ายขวานะ โอเคประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังจริงๆก็ดูนิดนึงก็พอเนาะ เดี๋ยวเป็นเร่งเครื่องให้คุณลูกค้าชมก่อนดีกว่า เร่งเครื่องให้ฟังก่อน โอ้โหเครื่องนิ่มมาก 2,000 รอบแทบไม่ต้องกดนะคุณลูกค้ากดนิดเดียวเองนะครับ โอ้โหน่าใช้นะครับ เครื่องนิ่งๆนะ ถ้าถามพี่ๆนะครับที่ใช้โตโยต้ากันวิ่งเยอะๆเนี่ยไมล์ 170,000นี่ถือว่ายังไม่เยอะนะครับ เครื่องยังแน่นๆนะครับเครื่องยังแน่นๆเดี๋ยวมาดูสำเนาเล่มกันบ้าง นะครับสำเนาเล่มนะครับรถเป็นปี 2017 ชัดเจนนะครับคุณลูกค้า ลักษณะนะครับนั่งสองตอนท้ายบรรทุกนะมีหลังคานะครับลงเล่มชัดเจนนะ นำไปใช้งานต่อได้เลยไม่ต้องแก้เล่มนะครับ แล้วก็ เครื่องยนต์ดีเซล150แรงม้า 2,393 ซีซีนะครับ นะก็เครื่องยนต์ 2.4 นะครับอัตราการสิ้นเปลืองก็โดยประมาณ15 กิโลเมตรต่อลิตรบวกลบนะครับขึ้นอยู่กับสภาวะการขับขี่แล้วก็การ kick down ของ คนขับนะครับแต่โดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างประหยัดนะครับถ้าเทียบกับรถ segment เดียวกัน นะครับ เบนมองว่าน่าใช้งานเลยนะครับแล้วก็เจ้าของรถลำดับที่1นะครับเป็นของอาคเนย์แคปิตอล นะครับคุณลูกค้ามาต่อลำดับที่2ได้เลยนะครับ รถเป็นรถเช่าจากโทรคมนาคมแห่งชาตินะ ภาษีนะครับอันนี้เป็นภาษีของในนามนิติบุคคลนะ ถ้าคุณลูกค้าซื้อด้วยนามบริษัทนะครับ จริงๆอ่ะภาษีมันลดลงมาแล้วแหละน่าจะอยู่เหลือประมาณปีละ 7,000 6,000 อะไรประมาณนี้นะสำหรับนามนิติบุคคลนะครับส่วนนามบุคคลจะหาร2นะครับ อย่างเช่นสมมติคุณลูกค้าจ่าย 8,900 นะนามบุคคลนะครับจะจ่ายอยู่แค่ 4,500 โดยประมาณนะครับ แต่ตอนนี้ภาษีลดมาแล้วน่าจะเหลือแค่ตกปีละประมาณ 3,000 นะ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับเป็นรีวิวละเอียดมากเลยนะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 0943534242 นะเบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับผม ก็ ใครที่กำลังตามหารถมือสองก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางเซลเบนซ์ RDD นะครับสำหรับคลิปนี้เบนขอขอบพระคุณ ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ